สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้พามาดูเป็น Honda City กันบ้างดีกว่านะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือนิยมนะครับ เต็มท้องถนนอยู่แล้วนะฮะเป็นตัว Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า V นะครับ V ก็คือที่เป็นตัวรองท็อปของ City นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบหก นะครับ หรือที่เรียกโฉมหน้ากันว่า จี เอ็ม ซิกซ์ นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ บอกเรื่องค่าตัวก่อนเลยนะครับ อยู่ที่ราคานะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นรถปี สองพันสิบหก ตัวรองท็อป และที่สำคัญคันนี้มีของตกแต่งมาให้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวล้อแม็กนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้พามาดูสภาพกันว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นโฉมตัว จี เอ็ม ซิกซ์ นะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมมาแบบนี้นะครับ สีนะครับ คันนี้เป็นสีเทาเข้มนะครับ อย่างที่เห็นกันเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ตัว V นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นแบบอ่าฮาโลเจนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ โคมไฟก็ยังถือว่าใสปิ๊งอยู่นะครับ และที่สำคัญตัวนี้ที่บอกว่ามีแต่งมาก็คือในส่วนของล้อแม็กนั่นเองนะครับ ก็คือได้แม็กนี้ไปเลยนะครับ จากเจ้าของเดิมนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มอะไรนะครับ รถมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ใครที่แบบสายแบบว่าไม่ชอบรถเดิมๆนะครับ อยากได้ล้อแม็กซะหน่อย คันนี้มีมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันนิดนึงนะฮะว่าคันนี้รถสภาพเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาดูกันแบบเรียวๆนะครับ รอบคันกันเลยครับผม แล้วก็รถของที่ร้านนะฮะทุกคันเนี่ยเรามีรับประกันให้อยู่แล้วนะครับ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจเจอก็ยินดีซื้อคืนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับจาก Honda นั่นเองเป็นตัวเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ นี่ไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้ marking สีต่างๆ อยู่ครบเดิมๆ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านในนี่เบ้าโช้คนะครับ ซีลด้านในดูได้เลยนี่เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ อยู่ครบหมดเลย แล้วก็รถของเรามีรับประกันให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยซื้อรถมือสองดูรถไม่เป็นนะครับ จะโดนย้อมแมวอะไรต่างๆ หรือเปล่า รถของที่ร้านมีรับประกันให้เลยนะครับ เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับ หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนี่นะครับ ใครแบบว่าดูรถไม่เป็นไม่สะดวกมาดูรถจะอยู่ต่างจังหวัดอะไรก็ซื้อได้นะครับ มีรับประกันให้ครับผม แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงอ่ามาให้ดูกันใกล้ๆนะครับ พวกสติกเกอร์นี่นะครับ ด้านในใสๆยังอยู่นะครับ ก็คือฝาเดิมแน่นอนตัวนี้มอกนะครับ ซีลด้านในนี่จิกเข้านะครับนี่รถแบบเดิมมากๆคันนี้นะครับ ใครแบบอยากได้รถเดิมๆคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสติกเกอร์รอยน็อตต่างๆครับ รถคันนี้แบบเดิมๆใครที่แบบอยากได้รถสภาพดีๆเดิมๆคันนี้คือแนะนำมากนะครับ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หก พันห้าร้อย นะครับแบบตลอดอายุสัญญาเลยนะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันกันสักหน่อยว่ามีออปชันอะไรให้มาอีกบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะอย่างที่เห็นนะครับสีก็เป็นสีเทาเข้มนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ที่แก้มด้านข้างแบบนี้นะฮะ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นตัว V นะครับจะมาพร้อมกับนี่เลยอยากโชว์มากๆเป็นกุญแจ keyless นะครับทุกคนนี่มีมาให้ตัวนี้มีมาหนึ่งดอกนะครับทุกคนก็สามารถเป็น Smart Entry ได้จะล็อกรถก็ได้นี่นะครับอยู่ใกล้ๆนี่ก็รถล็อกแล้วนะครับหรือว่าเอามือเสียบปุ๊บรถก็จะปลดล็อกนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับ นี่สภาพสีก็เดิมๆนะครับแม็กก็เหมือนกันนะครับสี่ล้อเลยแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับสำหรับเจ้า City ตัว V เนี่ยนะครับแจ้งก่อนว่ามันจะยังไม่มีในส่วนของกล้องมองหลังนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยยังไม่มีมานะฮะแต่ว่าก็สภาพมาเดิมๆของเขาแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้อะไรคอมเมนต์หรือว่าโทรมาคุยกันได้นะครับอยากให้ติดอะไรเพิ่มบอกกันได้เลยนะฮะแล้วก็นี่ดูในส่วนของด้านหลังนะครับก็ที่เก็บสัมภาระนะครับสำหรับ City โดยส่วนตัวก็มองว่าเก็บของได้เยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับนี่สุดแขนเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับอยู่ครบประแจแม่แรงล้ออะไหล่นะครับอยู่ครบเลยแล้วก็นี่นะครับซีลด้านในนี่เห็นได้เลยว่ารถเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับนี่ซื้อไปตัวเจอเนี่ยเรายินดีซื้อคืนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ยครับพวกรอยน็อตต่างๆคือรถเดิมมากครับคันนี้มาสภาพดีมากแล้วก็เลขไมล์เนี่ยแอบบอกเลยว่าอยู่หลักหมื่นเท่านั้นเองยังไม่ถึงแสนนะครับกับรถปี สองพันสิบหก นะครับทุกคนบอกเลยว่าโอ้โหมาดีมากนะครับนี่ ครีบฉลามก็ใส่มาให้แล้วนะฮะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูสีกันจะได้เห็นกันรอบคันนะครับว่าสีสวยขนาดไหนสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นสีเทาเข้มนี่แบบนี้มาเดิมๆเลยนะครับแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับผมมาถึงด้านในกันนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูกันเลยนะครับสำหรับคันนี้อย่างที่บอกว่ามาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับมีใครเคยสงสัยไหมครับถ้ากุญแจ keyless แบตหมดจะเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวลองสาธิตให้ดูก่อนออกไงเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับแต่พอดีอันเนี้ยมันหมดพอดีนะครับวิธีแก้ก็คือนะครับเหยียบเบรกนะครับเอาไปจ่อไว้ใกล้ๆแบบนี้นะครับแล้วก็กดสตาร์ทนะฮะ ก็สตาร์ทติดได้เลยเหมือนกันนะฮะนี่อันนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าเขาเป็นระบบอินฟราเรดนั่นเองนะครับพอมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็สตาร์ทได้ปกติเลยโอเคมาพูดในส่วนของออปชันคันนี้กันนิดนึงนะครับนอกจากกุญแจ keyless มาแล้วนะครับด้วยความที่เป็นตัว V นะครับจะมีในส่วนของนี่เป็นวิทยุนะครับจะยังไม่ได้เป็นหน้าจอถ้าหน้าจอเนี่ยจะต้องเป็นตัว V Plus ขึ้นไปที่ร้านก็มีนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเท่านี้พอแล้วตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเห็นอย่างนี้ต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับสามารถรับสายได้ด้วยนะฮะตัวนี้แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ทั่วไปแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับตัวนี้นะฮะตัว V จะมาพร้อมกับแอร์เป็นแบบ manual นะฮะปรับมือหมุนๆอย่างนี้ก็ดีครับดูแลรักษาง่ายครับทุกคนนี่แล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะตัวนี้แล้วก็ระบบเกียร์นะครับมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับนี่เป็นแบบหก speed นะครับนี่ก็ขับง่ายๆครับ City รถแบบยอดฮิตอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของตัว ภายในเนี่ยนอกจากคอนโซลหน้านะครับที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับในส่วนของเบาะนะครับนี่รถที่เป็นสีเข้มนะครับภายในมันจะเป็นสีเบจนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเบาะผ้านะครับสีเบจแบบนี้นะฮะ ก็เดิมมาจากโรงงานของเขานะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ตรงด้านข้างนะครับก็จะตกแต่งเป็นสีเบจเหมือนกับตัวเบาะนั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัวเลขไมล์นั่นเองนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันสี่สิบเอ็ด ครับทุกคนโอ้โห รถปี สองพันสิบหก นะครับนี่ไมล์อยู่ หกหมื่น กว่านะครับถือว่าวิ่งต่อปีนี่หลักหมื่นครับทุกคนน้อยมากๆนะครับสำหรับเจ้าเลขไมล์คันนี้นะครับแล้วก็สภาพนะครับที่เราพาดูกันคือไมล์แบบมาทรงดีมากเจ้าคันนี้นะครับก็ย้ำกันอีกทีนะครับคันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า วี นะครับปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้บอกเลยว่าค่าตัวเบาๆนะครับอยู่แค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับเอาไปผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับแบบตลอดอายุสัญญาเลยนะครับได้รถสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ไปเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับบอกเลยว่ามีงบนะครับ หนึ่งพัน บาทสามารถจองจัดจบทุกอย่างรับรถไปส่งได้ถึงที่เลยนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถแคปคลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ทักหาโน้ตนะครับได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า โทรมาได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะครับที่ ไลน์ แอดโนตสตาร์คาร์นะครับขึ้นอยู่ด้านล่าง S I N O T E S T A R นะครับใครสนใจก็สามารถแคปแล้วก็รีบทักกันมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้โน้ตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปประมาณนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ